รอพรุ่งนี้เด็กรอตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นมา ให้เขาเอาไว้ให้วันเสาร์พี่รื่นไปแล้ว โอ้ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีวันศุกร์นะจ๊ะ โอ้ยคันผมงอกจ้ะ <laughs> คิดอาจจะไลฟ์สดยาวก็ได้ไม่แน่ใจรอดูอีกทีหนึ่ง บายนะหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับมาเติมพลังบวกขอบคุณนะคะคุณบุญชูอยากได้หมูปิ้งไว้อะ เพราะว่าเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เด็กรอตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นมา ให้เขาเอาไว้ให้วันเสาร์พี่รื่นไปแล้ว ทำอะไรก็ทำไปให้จะได้เงินอ่ะพูดถึงอ่ะ ช่วงนี้แต่งานก็อิสระอยู่นะพูดถึงอ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนเข้ามาทักทายเนี่ยคุณบุญชูหรือเปล่า จะลงแล้วนะคะถึงที่ทำงานแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะขอบคุณนะขอบคุณที่แวะเข้ามา เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ได้เรื่อยๆ ถึงที่ทำงานโดยปลอดภัย <laughs> บ๊ายบายนะขอบคุณนะขอบคุณที่แวะเข้ามา เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ได้เหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้เงินเขาหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเรา บาย ไปทำงาน คือต่างคนต่างก็แบบพอถึงเวลาณจุดหนึ่งอ่ะมันก็มีงานเข้ามาของข้าวเหนียวเขาก็ดีนะอ่ะเพื่อนแพงวะ
ไปในเรื่องนะ
แล้วเพื่อนแพงทำงานอยู่ไหน ให้เขาทำงานด้วยกัน พี่ไหวไปทำงานกับตาคนนี้แหละไปด้วยกัน ไม่เราเห็น ทำงานปกติจ้า ข้าวเหนียวเขาก็ดีนะอ่ะเพื่อนแพงวะ
ไปในเรื่องนะ
แล้วเพื่อนแพงทำงานอยู่ไหน <laughs> บ๊ายบายนะขอบคุณนะขอบคุณที่แวะเข้ามา เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กระจางดีขอบคุณค่ะดีใจกับโปรแกรมสมาชิกด้วยนะคะดีใจกับโบนัสด้วยค่ะดีใจด้วยได้เรื่อยๆ ถึงที่ทำงานโดยปลอดภัย ทำงานปกติจ้า อันเองอ่ะ
มันทานหนึ่งโคจะเพิ่มหอก
ฮะ
มันทานหนึ่งโคจะเพิ่มหอก
ก็ไม่แน่ใจ
ตามโรงพยาบาลบ่อ่ะ
นี่
เป็นมันเพาะตาเนาะ
<laughs> ไปทำงานสะพายกระเป๋าขนาดนั้น เรื่องเราทันยาย
ใครจะนำตาตัวโรงพยาบาล
<laughs> เต้ เธอกาทำงานทำงานทำงานจริงเห็นว่าทำสวน โอ้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีวันศุกร์นะจ๊ะ โอ้ยคันผมงอกจ้ะ <laughs> ว่าอร่อยแล้วมันก็ต้องอร่อยเนาะ
5 ดง
พี่ซื้อลูกชิ้นแล้วพี่
ตึกอยู่
ไม่แต่ข้าวเหนียวเขาก็ดีนะอ่ะเพื่อนแพงวะ
ไปเนื้อกี่รึงตั้ง
แล้วเพื่อนแพงทำงานอยู่ไหน
ไว้ไปไหน
พี่ไหว
จะพาตาย
นั่นแหละไปทำงานด้วยกันกับตาบ้างนั่นอ่ะนี่สวยงามไหมคะนี่อนงได้อยู่กับดอกไม้ด้วย เข้ามาทักทายเนี่ยคุณบุญชูหรือเปล่าจะลงแล้วนะคะถึงที่ทำงานแล้ว นุหอยไม่ก็แกว่างๆแล้วตาชวนได้ค่าแรงได้หลายอยู่นะ หนุนยายมาทันวันนี้ ทันยายหรือยายทัน ถึงที่ทำงานแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายใครที่ว่าอร่อยแล้วมันก็ต้องอร่อยเนาะ
5ดง
พี่ซื้อลูกชิ้นแล้วพี่
ตึกอยู่
ไม่แต่เขา ขายดีมากเลยนะหมูปิ้งเขาอะ ก็อร่อยอยู่นะพูดถึงนะ ขนาดเธอ โอ้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีวันศุกร์นะจ๊ะ โอ้ยคันผมงอกจ้ะ <laughs> ไปทำงาน คือต่างคนต่างก็แบบพอถึงเวลาณจุดหนึ่งอ่ะมันก็มีงานเข้ามาของ อะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ไม่แน่ใจนะ
บ้านจะช่วยพังตาวะ
ฮะ
บ้านจะช่วยพังตา
ว่าอร่อยแล้วมันก็ต้องอร่อยเนาะ
5ดง
พี่ซื้อลูกชิ้นแล้วพี่
ตึกอยู่
ไม่แต่เขา ทำงานปกติจ้า
ไว้ไปไหน
พี่ไหว
จะพาตาย
นั่นแหละไปทำงานด้วยกันกับตาบ้างนั่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
ทำไมอันนั้นใคร
ตาไว้ไง
พี่ไหวกับใคร
เด้งตาโอ้ยเป็นเชื่อ
งานทำงานอย่างเราอะที่อยู่ในบริษัทเขาก็อิสระอยู่ เขาก็ไปได้เรื่อยๆเห็นน้องเล่าให้ฟังนะว่าก็ไป โอ้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีวันศุกร์นะจ๊ะ โอ้ยคันผมงอกจ้ะ เรื่องเราทันยาย
ใครจะนำตาตัวโรงพยาบาล
เซ เธอกล้าทำงานทำงานทำงานจริงเห็นว่าทำสวน งานทำงานอย่างเราอะที่อยู่ในบริษัทเขาก็อิสระอยู่ เขาก็ไปได้เรื่อยๆเห็นน้องเล่าให้ฟังนะว่าก็ไปเราได้ยินน้องนี่พูดอยู่ว่าพี่ไหวไปทำงานแบบ
ตา
นี่นะทำสวนอะไรอย่างนี้แหละให้เขาทำงานด้วยกัน
นี่นะ
พี่ไหวไปทำงานกับตาคนนี้แหละไปด้วยกัน
อ๋อ
ไม่เราเห็น ทำงานปกติจ้า ทำงานปกติจ้า
ไว้กันนะ
พี่ไหว
จะพาตาย
นั่นแหละไปทำงานด้วยกันกับตาว่างนั่นน่ะนุ้ยไม่ก็แกว่างๆแล้วตาชวนได้ค่าแรงได้หลายอยู่นะ
อ๋อ
หนุนยายมาทันวันนี้
เยอะมาเป็น
ทันยายหรือยายทันกระจ่างดีขอบคุณค่ะดีใจกับโปรแกรมสมาชิกด้วยนะคะดีใจกับโบนัสด้วยค่ะดีใจด้วย อะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ไม่แน่ใจนะ
บ้านจะเธอพังตาวะ
ฮะ
บ้านจะเธอพังตา
ได้เรื่อยๆ ถึงที่ทำงานโดยปลอดภัย ทำงานปกติจ้า
ไม่รู้เนี่ย
ทำไมอันนั้นใคร
ตาไว้ไง
พี่ไหวกับใคร
เด้งตาโอ้ยเชื่อ
มันเองอ่ะ
อันทานหนึ่งโคจะเธอพอง
ฮะ
อันทานหนึ่งโคจะเธอพอง
ก็ไม่แน่ใจ รถสีแดงใคร อ๋อน้องดาว งานทำงานอย่างเราอะที่อยู่ในบริษัทเขาก็อิสระอยู่ เขาก็ไปได้เรื่อยๆ เห็นน้องเล่าให้ฟังนะว่าก็ไปอันเองอ่ะ
อันทานหนึ่งโคจะเธอพอง
ฮะ
อันทานหนึ่งโคจะเธอพอง
ก็ไม่แน่ใจ เรื่องเราทันยาย
ใครจะนำตาตัวโรงพยาบาล
เซ เธอกล้าทำงานทำงานทำงานจริงเห็นว่าทำสวน
ไว้กันนะ
พี่ไหว
จะพาตาย
นั่นแหละไปทำงานด้วยกันกับตาบ้างนั่นน่ะ ขายดีมากเลยนะหมูปิ้งเขาอะ ก็อร่อยอยู่นะพูดถึงนะ ขนาดเธอว่าอร่อยแล้วมันก็ต้องอร่อยเนาะ
ปรำดง
พี่ซื้อลูกชิ้นแล้วพี่
ติดอยู่
ไม่แต่เขา ขายดีมากเลยนะหมูปิ้งเขาอะ ก็อร่อยอยู่นะพูดถึงนะ ขนาดเธอเข้ามาทักทายเนี่ยคุณบุญชูหรือเปล่าจะลงแล้วนะคะถึงที่ทำงานแล้ว
ตาไปโรงพยาบาลบ่อ่ะ
นี่
เพื่อนมาเคาะตาเนาะ
<laughs> ไปทำงานสะพายกระเป๋าขนาดนั้น ว่าอร่อยแล้วมันก็ต้องอร่อยแล้วเนาะ
รำดง
พี่ซื้อลูกชิ้นแล้วพี่
ติดอยู่
ไม่แต่เขาอยากได้หมูปิ้งไว้อะ